ดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับมาบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับช่วงนี้บ้างนะครับผมเอ้ยช่วงนี้งานมันวุ่นวายเดี๋ยวจะมาอัปเดตก่อนอันนี้ลูกค้า ส่งไลน์ให้เบื้องประจำแล้วก็ลูกค้าบอกว่าให้เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ให้เอาเป็นว่าถ้ามาอู้ผมแล้วนะครับผมเฮ็ดตาม step ผมนะครับอ้ายบ่ต้องไปซีเรียส เก็บเงินไว้จ่ายผมอย่างเดียวพ่อสิถือสิแพงค่อยว่ากันเอาเป็นว่าเสียที่ไหนเสียเปลี่ยนที่นั้นนะครับผมมาเริ่มจากตัวรถก่อนคันนี้ฝาสูบเพิ่นบอกลูกค้าเปลี่ยนหม้อน้ำหม้อน้ำมาเรียบร้อยแล้ว ระบบข้างเครื่องเนี่ยประเก็นเนี่ยเบิกศูนย์นะครับให้นะครับผมอ่าเสือนี่คัดเรียบร้อยนะครับผมเสือบ่ได้มีอย่างเรียวไรนะครับผมคัดเรียบร้อย ให้เบิ้งครับหน้างานก่อน ลูกแหวนบ่มีปัญหาท่อน้ำข้างเครื่องเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่นะครับจุกซิลิโคนให้แล้วก็ท่อน้ำม้วนข้างเครื่องเนี่ยเปลี่ยนใหม่เบิด ปั๊มน้ำเป็นแท่เบิกศูนย์ให้นะครับผมปั๊มน้ำมาฟังด้านนี้นะครับผมหัวเผาซี่หัวเนี่ยเปลี่ยนใหม่ให้เบิดนะครับผม หัวเผาซี่หัวว้าวไอเดียเสียนะครับผมนี่ตาน้ำปาดฟ้านะครับผมเนียนๆให้งาน clean clean แบบสไตล์ช่างต้อมละ ซีลวาล์วหลอดวาล์วเฮ็ดใหม่เบิดเลยนะครับผมให้เบิ้งชุดนี้ก่อนมาไล่มาฟังนี่ อ่าเช็คตัวดันโซ่ล้างโซ่บนรางโอเคใส่ได้นะครับบ่นั้นเป็นห้อยน็อตฝาสูบโอเคบ่เป็นสนิมใส่ได้นะครับกระเดื่องวาล์วโอเคใส่ได้แคมบ่เป็นห้อยลูกค้ารักษารถดีมากนะครับผมตัวดันโซ่โอเคปกติผ่านนะครับ อันนี้พวกอ่าจุกน้ำบนแต่ว่าระบบลูกค้าดูแลเครื่องยนต์ดีนะแต่ระบบน้ำ บอกเลยว่าเละครับ เบื้องจากสีวาล์วน้ำนี่ ผมเปลี่ยนให้หมดนะครับผมนี่ พวกวาล์วน้ำน็อตล่างสะอาดชิ้นๆสไตล์ช่างต้อมเขาแหละนะครับผม มอเตอร์ อี จี อาร์ นี่โอ้ผู้ใดไปยิงซ้ายหรือเปล่าวะที่ใส่เนี่ย ครับมอเตอร์ อี จี อาร์ เก่า
ไม่ได้ยิง
แสดงว่าลูกค้าต้องไปเปลี่ยนมอเตอร์ อี จี อาร์ มาแน่เลยเพราะว่ารถสิบกว่าปีมันอาจจะไม่ขนาดนี้นะ เนี่ยเนื้องานแบบนี้คือเปลี่ยนมอเตอร์ อี จี อาร์ ให้เดี๋ยวผมเสนอ remap ให้ครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอ่ากลับมาฟังนี่นะครับผม ไอ้ทางเครื่องอีกดิอ่าท่อน้ำข้างเครื่องนี่เปลี่ยนไม่เบิดนะครับนี่
หลังเครื่อง
ไอ้เบิ้งก่อนมานี่บ่นี่ลูกค้าพิเศษมาเป็นหม้อน้ำนะครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยแก้เบิ้งเดี๋ยวค่อย stop คลิปอีกทีนึงหัวฉีดนะครับหัวฉีดเดี๋ยวโทรไปแจ้งเพื่อนน้ำหัวฉีดบวมนะครับนี่ นี่หัวฉีดบวมนะครับโปโลโปกเลยเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เบิ้ง นะครับมันบวม นะครับหัวฉีดบวม ลูกค้าน่าจะรู้นะหัวฉีดที่รถมาหัวฉีดบวมอีกยาอุดแบบสอดขึ้นเลือดจุกซีโคนให้ยางฝาวงฝาวาล์วซีนการวาล์วเบาหัวฉีดแท้เบิกศูนย์เมื่อทุกโตนะครับผมได้ชาติโอเคปกติท่อน้ำบนล่าง นะครับเบิกศูนย์ให้ปกตินะครับผมอย่าไปโฟกัสราคาโฟกัสเปลี่ยนหมอไหนจบกันนะครับปั๊มน้ำนี่ห้อยเปลี่ยนมานะครับผมนี่ บ่แม่นแบรนด์ติดรถนะครับผมกะก็ดีอยู่แต่ว่าสนิมกินแล้วแสดงว่าระบบน้ำไม่ค่อยดีนะครับเปลี่ยนใหม่เบิกศูนย์ให้อยู่กันอีกสิบปี ท่อน้ำข้างเครื่องตัวนี้เนอกกำลังเริ่มผุนี่ ลักษณะเหมือนจะคล้ายๆจะเพิ่งเปลี่ยนมาแต่ว่าเละมากผมว่าเสี่ยงดีกว่านะผมสนิมกินจากด้านในต้องไปล้างระบบน้ำอีกนะผมมีน้ำยาล้างสนิมอีกทีนึงนะครับเพื่อนี่ถึงจะจบ ท่อน้ำข้างเครื่องเมื่อกี้เนาะที่ว่าเสียก็เปลี่ยนใหม่นะครับผุจากด้านใน นะครับผม ก็ประมาณนี้เราก็อ่ะอ่ะต่อหน้าผมหมอน้ำนะหมอน้ำอัปเกรดเป็นหมอน้ำมีเนียมให้ นะครับผมนี่เนียนๆเลย หมอน้ำลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วล่ะแต่ว่าบ่อยู่นะผมมีหัวกะซุมือนี่แต่ก่อนราคามันแพงเนาะซุมือนี่ราคามันก็จับต้องได้แล้วสำหรับคนที่หักรถหักสุขภาพรถก็แนะนำเป็นหมอน้ำมีเนียมถ้ามีงบจักหน่อยก็เป็นพัดลมไฟฟ้าถ้าบ่มีก็พัดลมธรรมดาก็ได้นะครับผมมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปข้อที่ดีคือข้อก็ได้ของดีไปใช้ในรถแต่รถก็รถเจ้าไม่รถไฟดอกแล้วก็ข้อเสียคือเสียเงินเพิ่มแค่นั้นแหละเพิ่มก็ ทั่วไปนะครับผมอามาเบิ่งนี่ปั๊มน้ำ นี่เบิกศูนย์ให้นะอันนี้เบิ่งกล้อง วาล์วน้ำเบิกศูนย์ให้โอ้ยเอาวาล์วน้ำมันทิ้งไว้ข้างล่างคุณบ้านบ่ได้รีวิวเลย วาล์วน้ำเบิกศูนย์ให้นะครับผมอีซูซุตีเพชรนะครับผม เทอร์โบนะครับหรือเช็ครั่วให้นะครับเทอร์โบมีอาการเยิ้ม ไอ เอช ไอ แท้นะครับนี่ยูโรสองท่อน้ำข้างเครื่องเดี๋ยวดูแลให้นะครับผมประมาณนี้ นะครับอันนี้คือ step เบื้องต้นนะครับแล้วหลังจากส่งงานเดี๋ยวผมไปรีวิวอีกทีหนึ่งว่า สมบูรณ์บ่เป็นจังไดเดี๋ยวมื้อนี้จะเร่งประกอบใหม่นะครับพยายามจะให้เสร็จมื้อนี้เด็กๆนะโอเคสำหรับนี้นะครับผมสวัสดีครับ